สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มากันในช่วงเช้านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะบอกว่าเป็นวันที่ตลาดนักเตะนะครับ ปิดนะครับ ก็ถ้าตามเวลาไทยนะครับ ตลาดนักเตะเนี่ยจะปิดเวลาประมาณ ห้าทุ่มตามเวลาไทยนะครับ ส่วนตามในเวลาในอังกฤษเนี่ยต้องเช็คกันอีกทีนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะประมาณ ห้าโมงเย็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องราวของการย้ายทีมนะครับยังไม่จบนะครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมยังตามดีลหลักๆของหลายๆสโมสรให้นะครับ โดยเฉพาะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือดีลที่ยังเหลือในตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการเจรจาโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งหลายๆสโมสรเนี่ยตอนนี้พยายามที่จะต้องปิดดีลให้จบให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสโมสรไหนถึงไหนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะถ่ายรูป Official อย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูกับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ก็คงจะหัวอกเดียวกันนะครับ ก็เมื่อคืนที่ผมก็ดูนะลิเวอร์พูลอ่ะ <laughs> ก็ตามนี้นะครับ เอาผลก่อนเนาะ ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แอสตันวิลล่านะครับ ก็ยิงเป็นเข้านะครับ ชนะลิเวอร์พูลไป เจ็ดประตูต่อสองนะครับ สกอร์นี่ถล่มทลายมากนะครับ ก็ความยอดเยี่ยมของแอสตันวิลล่าก็เห็นแล้วนะครับว่าเขาจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเมื่อไม่มีอลิสันเบเกอร์นะครับ ซึ่งเจ็บหัวไหล่นะครับ คาดว่าพักยาวเหมือนกันนะครับ ก็มีอาเดียนอาเดียนเป็นผู้รักษาประตูสำรองนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ต้องแก้ไขกันไปนะครับ เดี๋ยวจะมีเกมเบรกทีมชาติคั่นไว้อยู่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะครับ ไม่น้อยหน้ากันนะครับ สเปอร์นะครับก็บุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ หกประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็นัดนี้ถือว่าคือจุดเปลี่ยนเป็นเป็นอองโตนี่มาเซียลนะครับ โดนใบแดงนาทีที่ ยี่สิบแปด นะครับ แต่สเปอร์นี่ต้องชมนะ เขาเล่นดีจริงๆนะครับ ในในในการเล่นอย่างเงี้ยของมูรินโญ่เนี่ย ผมเชื่อว่าโมเมนตัมการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไม่แน่นอนอีกแล้วนะครับ หลายๆทีมเนี่ยมีโอกาสลุ้นนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกช่วงหัวค่ำอีกสองคู่นะครับ ก็เป็นวูฟแฮมตันนะครับ เปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ และอาร์เซนอลนะครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เก็บสามแต้มไปนะครับ คราวนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ตลาดนักเตะนะครับเราเริ่มต้นจากดีลที่ Official กันก่อนนะครับ เริ่มต้นจากเรื่องราวเมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวของคริส สมอลลิงนะครับดูเหมือนว่านะครับโอกาสในการย้ายไปร่วมทีมโรม่านะครับมีโอกาสมากขึ้นนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยคริส สมอลลิงนะครับอยู่การเจรจาในช่วงขั้นสุดท้ายในการปิดดีลคริส สมอลลิงนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆแล้วกันนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของรูดิเกอร์นะครับตอนนี้นะครับสโมสรเอซีมิลานนะครับก็ได้ทำการติดต่อกับเชลซีนะครับในการเซ็นสัญญากับรูดิเกอร์นะครับตอนนี้แม้กระทั่งเปาโลมานินี่นะครับก็กำลังเจรจาในเรื่องของการย้ายทีมของรูดิเกอร์ให้จบให้ได้นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับทางฝั่งโรม่านะฟรานเชสโก ตอตตินะครับตำนานนักเตะของโรม่าเจ้าชายหมาป่าเนี่ยก็ทำการติดต่อรูดิเกอร์ด้วยเช่นกันนะครับแต่แนวโน้มนะครับ เอซีมิลานจะได้ตัวรูดิเกอร์ไปร่วมทัพนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดตัวโมเสคีนนะครับก็ย้ายไปอยู่ย้ายจากเอเวอร์ตันนะครับแบบยืมตัวไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอัปเดตนะครับเรื่องราวของมาเตโอ กูดิซี่นะครับล่าสุดนะครับก็เตรียมเดินทางไปร่วมทีมนะครับสโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลินแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับส่วนออปชั่นซื้อขาดนะครับไม่ได้ระบุไว้ในสัญญานะครับก็อาจจะเป็นการยืมตัวอย่างเดียวนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสครับล่าสุดนะครับเฟเดริโก ครีเอซ่านะครับก็ย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสครับด้วยสัญญายืมตัวสองปีนะครับแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดไว้ที่สี่สิบล้านยูโรนะครับบวกโบนัสอีกสิบล้านยูโรนะครับก็เชื่อกันว่านะครับสองฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีของเฟเดริโก ครีเอซ่ากับยูเวนตุสครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของมิเคเอล กุยซองนะครับล่าสุดนะครับก็ย้ายไปร่วมทีมนะครับโอลิมปิกมาเซแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอดิสันคาวานี่กันนะครับล่าสุดนะครับเขาก็กลายเป็นนักเตะแมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยการตกลงค่าตัวและค่าจ้างทั้งหมดนะครับเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับรวมถึงตอนนี้รออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับดีลของเอดิสันคาวานี่นะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตรวจร่างกายแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับรอ Official อย่างเป็นทางการนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับล่าสุดนะครับก็ agree deal นะครับดักลาสคอสตานะครับยืมตัวไปเล่นให้จนจบฤดูกาลนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเสริมทัพดักลาสคอสตาแบบแจ่มมากนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับอเล็กเทเลสครับ กองหลังของสโมสร อาปอโต้นะครับก็เตรียมย้ายไปร่วมทีมนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะมีการเซ็นสัญญา ห้า ปีนะครับพรุ่งนี้เช้าจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากต่อรองราคาเคลียร์ราคากันได้แบบลงตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับเรยานนูรีนะครับก็เปิดตัวกับสโมสรวูฟแฮมตันนะครับหลังจากวูฟแฮมตันยืมตัวจากอองเช่มานะครับแล้วก็มีออปชั่นในการที่จะ ซื้อขาดในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเซาท์แฮมตันก็ประกาศเซ็นสัญญากับอิบราฮิมาเดเลโลนะครับด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญา สี่ ปีรวดนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับมัสโรคานะครับจากสโมสรเอสปันยอนนะครับด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญา ห้า ปีรวดนะครับ ไรอันเซซิยงนะครับก็ complete นะครับในการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรฮอฟเฟนไฮแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้ก็เตรียมที่จะปิดดีลนะครับแล้วก็ official อย่างเป็นทางการนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เซ็นสัญญากับเอริกแม็กซิมันชูโปมอลติงนะครับแบบฟรีๆนะครับก็สโมสรจะ official ในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับเดียโก้ดาโลนะครับก็เซ็นสัญญากับสโมสร เอซีมิลานแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับดาโลนะครับเป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวเท่านั้นนะครับไม่มีออปชั่นซื้อขาดเซ็นสัญญาก็จะสวมเสื้อเบอร์ห้านะครับ ฮาบี้ เดเรโลนะครับก็เตรียมย้ายมาร่วมทีมนะครับสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ย้ายจากสโมสรเม็ดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เสริมทัพนักเตะรายนี้ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสเตฟานเอลชาราวีนะครับล่าสุดนะครับก็เตรียมย้ายมาเล่นให้กับสโมสรโรม่าอีกครั้งนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับดีลนักเตะที่ official อย่างเป็นทางการนะครับคราวนี้เนี่ยมาเรื่องราวของแต่ละสโมสรบ้างนะครับวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับ ซีดีซีดานนะครับผู้จัดการทีมของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็พูดเป็นนัยๆไว้นะครับว่าสักวันหนึ่งนะครับ เราจะเซ็นสัญญากับฮัสเซมเอดูอาร์นะครับ playmaker ของสโมสรโอลิมปิกลียงนะครับหลังจากที่โอลิมปิกลียงนะครับปฏิเสธทุกทีมนะครับในการปล่อยตัว เมฟิสเตปายและฮัสเซมเอดูอาร์นะครับล่าสุดนะครับซีดีซีดานก็ตั้งใจไว้นะครับว่า สักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเซ็นสัญญากับนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างฮัสเซมเอดูอาร์นะครับผมไม่รู้ว่าเรามีข้อมูล เอ อาร์ มากแค่ไหนนะครับแต่ผมดูจากการเล่นของเขาเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากนะครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับและที่สำคัญก็คือ เอ อาร์ นะครับ ยังเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลและปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอาตรงๆเลยเนาะ ทุกทีมที่สนใจเอดูอาร์นะครับจะมีเรอัลมาดริดเป็นคู่แข่งด้วยนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริกกาเซียนะครับล่าสุดนะครับเอริกกาเซียเนี่ยไม่น่าจะได้ย้ายทีมนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าข้อเสนอใหม่แบบสุดช็อกนะครับก็คือเดิมทีเนี่ย แมนซิตี้ต้องการค่าตัวของเอริกกาเซียอยู่ที่สามสิบล้านยูโรนะครับหรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ปรากฏว่านะครับล่าสุดนะ บาร์เซโลนายื่นมาราคาใหม่นะครับห้าล้านยูโรหรือประมาณ สี่จุดห้า ล้านปอนด์แค่นั้นเองนะครับของเก่าเนี่ยสิบล้านยูโรเขายังไม่ขายเลยคราวนี้ยื่นมาให้ห้าล้านยูโรนะครับนั่นก็หมายความว่าเอริกกาเซียเนี่ยอาจจะไม่ได้ย้ายทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของออสมานเดมเบเล่กันนะครับอันดับแรกเลยนะมีอยู่สองเหตุการณ์เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัวนะครับออสมานเดมเบเล่ต้องการมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในวัน deadline นะครับ เรื่องที่สองสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังพยายามที่เจรจาให้ดีลนี้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับนักข่าวอย่างโรมาโน่นะครับได้ยืนยันนะครับว่าเดมเบเล่เองเนี่ยก็มีการเจรจาที่คืบหน้ามากกว่าเดิมนะครับโดยจะถ้าปิดดีลวันนี้นะครับเขาจะได้รับประกาศการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงเย็นนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ย ในสื่อบอกไว้ว่าให้เฉพาะการยืมตัวเท่านั้นนะครับไม่ได้เซ็นสัญญาถาวรแต่ว่า บาร์เซโลนาเองเนี่ยต้องการให้ให้แมนยูเนี่ยเซ็นสัญญาถาวรกับออสมานเดมเบเล่นะครับแล้วก็ผมมาดูฝากฝั่งของโรนัลคูมันนะ มันมีข่าวอีกอีกอันนึงว่า โรนัลคูมันนะครับได้ปฏิเสธนะครับที่จะให้ความเห็นในเรื่องราวของออสมานเดมเบเล่ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับ ตัวของเดมเบเล่นะครับเป็นนักเตะของบาร์เซโลนานะครับโคแมนได้กล่าวไว้นะครับว่าฉันยังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเดมเบเล่เลยนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีความสุขกับที่นี่ถ้าเขาไม่มีความสุขเขาก็สามารถไปเล่นที่อื่นได้เดมเบเล่ยังไม่ได้บอกอะไรผมนะครับก็ตามนี้นะครับมันเป็นการเจรจาขั้นสุดท้ายแล้วล่ะนะครับอยู่ที่เอเย่นนะครับแล้วก็ถ้าจบจริงนะครับจะ official อย่างเป็นทางการเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮนซี่ฟลิกนะครับล่าสุดนะครับก็ยังคงยืนยันนะครับว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับสนใจที่เซ็นสัญญากับคอรัมฮัสซันโอดอยจริงนะครับและตามรายงานนะครับมีการยื่นค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์ด้วยนะครับในการย้ายทีมในช่วงโค้งสุดท้ายนี้แต่เชลซีปฏิเสธไปนะครับก็ตอนนี้นะครับวันสุดท้ายแล้วเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกกำลังหาข้อเสนอที่เป็นสัญญาใหม่ที่จะขอยืมตัวโอดอยก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ใครต่อนะเอดิสันคาวานี่นะครับ เรื่องราวของคาวานี่นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก่อนห้าทุ่มนะครับจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้นะครับเอดิสันคาวานี่นะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่สุดสำคัญนะครับกับการเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เมื่อคืนนี้นะครับแมนยูกับลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ในเรื่องราวของการแพ้นะครับทีนี้เนี่ยคาวานี่นะครับเป็นดีลที่เอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยเซ็นมาฟรีอย่าลืมนะครับผมใช้คำว่าฟรีนะครับ ดีลที่สองอเล็กเทเลสครับตกลงกันได้ที่ สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์อันนี้ใช้เงินนะครับ ส่วนดีลที่สามนะครับที่เป็นดาวรุ่งอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้เหมือนกันแค่รอ Official อย่างเป็นทางการนะครับผมเอาชัวร์ๆก่อนเนาะแล้วก็ ทีนี้เนี่ย ก็ยังมีการพูดถึงนะครับเรื่องราวของดาเล่อาลี่กับสโมสรอื่นอีกนะครับก็ผมจะพูดสั้นๆว่า อาลี่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ต้องรอนาทีสุดท้ายเหมือนกันเพราะว่าปารีสถือว่า เป็นดีลสำคัญคนหนึ่งสำหรับเดลี่อาลี่นะครับ ส่วนสโมสรอื่นๆนะครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะจบละกับการเสริมทัพสเปอร์ลุ้นกันช่วงท้ายในดีลของมิลันชากิเนียและกองหลังอีกหนึ่งคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับตลาดนักเตะปิดห้าทุ่มนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเอดิสันคาวานี่กันต่อนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปส่วนหนึ่งเนาะในสื่อในสื่อบอกไว้เพิ่มอีกนะครับว่าคาวานี่นะครับได้ จากเขารับการตรวจร่างกายเนี่ยเดี๋ยวภาพจะออกมาในอีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับอาจจะมีภาพของการผ่านตรวจร่างกายออกมาอีกครั้งนะครับค่าเหนื่อยนะครับมาโฟกัสค่าเหนื่อยกันดีกว่านะครับ ค่าเหนื่อยของคาวานี่นะครับที่ระบุไว้ในสื่อนะครับอยู่ที่สิบล้านยูโรหรือประมาณเก้าล้านปอนด์ต่อปีนะครับเป็นศูนย์หน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนะครับแล้วก็ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กเทเลสกันนะครับล่าสุดนะครับปิดดีลเรียบร้อยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์นะครับตามรายงานนะครับอเล็กเทเลสนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางมาตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ตอนนี้เองนะครับมีโบนัสพิเศษให้กับอเล็กเทเลสอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์นะครับอันนี้เป็นส่วนเพิ่มจากค่าตัวไปนะครับทีนี้เนี่ยตามรายงานนะครับว่า เทเลสเองเนี่ย ตอนนี้นะครับรอเปิดตัวในวันจันทร์นี้นะครับก็จะเปิดตัวต่อจากเอดิสันคาวานี่นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เอ็ดวูดเวิร์กกันนะครับเอ็ดวูดเวิร์กนะครับผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อคืนนี้เกมที่แพ้ หกหนึ่ง นะครับกล้องก็จับตอนท้ายด้วยนะว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีมีมีขุมกำลังแล้วก็มีแผนทางการเงินที่ปลอดภัยมากๆสำหรับในยุคของโควิดนี้นะครับเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับผู้บริหารระดับสูงนะครับได้พูดถึงนะครับว่าตามรายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังปิดดีลกับนักเตะอื่นๆที่ตกเป็นข่าวอยู่นะครับก็เหมือนที่ผมนำเสนอไปนั่นแหละว่าต้องรอ Official แต่ที่แน่ๆแล้วมาสองนะครับก็คือคาวานี่และอเล็กเทเลสครับส่วนอีกสองคนหรือมากกว่านั้นนะครับจะเป็นยังไงต่อนะครับรอ Official อย่างเป็นทางการอย่างเดียวนะครับตลาดนักเตะปิดห้าทุ่มนะครับก็ตามนี้นะครับซันโชนี่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สโมสรเชลซีบ้างนะครับล่าสุดนะครับหลังจากที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ขายดีแคไรส์นะครับการไปติดต่อกับโทมัสปาเต้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ โอ้โหผมว่านะโอกาสตามรายงานจากเดอะการ์เดียนนะครับว่า ดูเหมือนว่านะครับการเซ็นสัญญากับ ตัวของโทมัสปาเต้นั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากยกเว้นการฉีกสัญญาเลยนะครับก็เชลซีต้องทำต้องทำอย่างนี้แหละ ถ้าเชลซียื่นข้อเสนอนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นนะฉีกสัญญาปาเต้เลยเนี่ยสี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับจบเลยดีลนี้นะครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีเมอร์สันพาราเอมิลี่กันนะครับก็จะออกจากเชลซีไปอยู่กับยูเวนตุสครับ ตามรายงานนะครับว่าโค้งสุดท้ายในวันนี้นะครับตามรายงานจากเกาโชเมคาโต้นะครับยูเว่นะครับก็กำลังเจรจากันอยู่นะครับก่อนก่อนที่จะตลาดจะปิดนะครับและที่สำคัญก็คือตอนนี้การเจรจาผ่านไปด้วยดีด้วยสินะครับก็ดูแล้วนะครับสัญญาของอีเมอร์สันพาเลเมลี่เหลือสิบแปดเดือนวันนี้ขายแน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เชลซีกันต่อนะครับก็จริงๆเรื่องราวของโอดอยนี่ผมไม่พูดแล้วเนาะรอ Official ดีกว่านะครับคราวนี้มาพูดถึงฮวนฟอยบ้างนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับฮวนฟอยนะครับย้าย ย้ายสโมสรนะครับไปร่วมทีมบียาริวนะครับก่อนไปเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสเปอร์ทิ้งไว้นะครับสเปอร์ก็จะต่อยอดโอดอยได้อีก เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮวนฟอยกันนะครับล่าสุดนะครับก็ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรสเปอร์ก่อนที่จะไปร่วมทัพของบีริวนะครับตามรายงานนะครับว่าฮวนฟอยเองเนี่ยต่อขยายสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ไปร่วมทีมบีริวตลอดฤดูกาลนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันกันนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับได้สอบถามไปยังสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อยืมตัวแบรนดอนวิลเลียมมาร่วมทัพนะครับก็ไม่แน่ใจว่าโซชาจะอนุญาตหรือไม่นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ไปเลยนะครับ เรื่องราวของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ล่าสุดนะครับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้ยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับราฟินญานะครับ ก็ดูเหมือนว่านะครับราฟินญาเองเนี่ยเป็นนักเตะที่เบียซ่าต้องการมาเสริมทัพนะครับ ก็ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วนะครับ เจ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามนะครับ ให้กับต้นสังกัดของเขานะครับสโมสรแลนส์นะครับ ก็ตามนี้นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ถ้ามาเซโลเบซ่าเสริมนักเตะคนนี้เนี่ยผมว่าแจ่มเลยนะสำหรับตัวของราฟินญานะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะในเช้าวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปิดดีลมาได้สองดีลแล้วนะครับ ก็คือคาวานี่กับอเล็กเทเลสครับ รอดีลอื่นๆนะครับที่กำลังเจรจาอยู่นะครับ และผมเชื่อว่าอาจจะปิดดีลได้มากกว่านี้นะครับ ส่วนทีมอื่นๆนะครับ อย่างสโมสรเชลซีนะครับ ในดีลของโทมัสปาเต้เนี่ยมีความเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้ แล้วก็ การขยับยืมตัวกับนักเตะหลายๆสโมสรนะครับสเปอร์ก็เหมือนกันเนาะดีลของมิลานชากิเนียนเนี่ยก็ต้องลุ้นนาทีสุดท้ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตลาดนักเตะผมย้ำอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับปิดนะครับห้าทุ่มตามเวลาในไทยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ